สวัสดีครับ
แม่แพรวทำกินสวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ กินข้าวแลงนำกัน ต้มมาม่า
กับเมนูราเมง
<laughs> อาหารญี่ปุ่น
ราเมงนะครับ
มีหมู
กับหมู
แน่นอนละกินจิ้มไอ้กินอันมาม่าเขาต้องมีพริกสดกับกระเทียม
มีผัก
ไอ้พริกสดกับกะปิว่าผิด เอาพริกสด
แจ่ม
ผักกระสดสด
ราเมงของเขา
หมูใส่หมูพร้อมพี่น้อง ใส่ไปแล้วส่วนหนึ่งใส่ไปแล้ว จิ้มจุ่มก็ได้
แจ่มกะปิ
แจ่มกะปิกัดปักพริกสดใส่กะปิโอ้ยแซ่บ พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกันเอา ใช้น้ำจิ้มหมูกระทะก็ได้ แล้วแต่ผู้มักเขามักแนวใดเขาใส่ไป เพื่อความสบายใจความสุขของเขา
ฮ้อนๆ ก็ผัก
มาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เครื่องปรุงบ่
เสร็จราเมงเดี๋ยว นุ่ม
ใส่เครื่องปรุงเข้าไป มาเด้อพี่น้องเด้อ หมูสไลด์หั่นบางๆแซ่บๆเด้อพี่น้อง ซื้อสำเร็จมาเลยบ่ได้มาหั่นเอง หมูสไลด์ บางๆจุ่ม บูด ขึ้นปั๊บ ส่วนน้ำร้อนมีแห้งแล้วพี่น้อง เมื่อยมาเบิดมือเลยพี่น้อง
แห้งยาว
มีแห้งขนาด
เบ็ดเติมเบ็ดต่ำ
มาเด้อจ้า ฮ้อนๆ เป็นมาม่า อ่อนๆ หม้อเดือดๆ สดฮ้อนๆ แห้ง โอ้สดฮ้อนๆแซ่บพี่น้อง
แซ่บ
โอ้หม้อเดือดๆพี่น้องแซ่บ แซ่บละ
ครับ
หม้อนี้ใส่ดีดีหม้อน้อยๆนี่ เดือดไวทันใจอีหลี พริกสดจิ้มกะปิ แซ่บ แซ่บเนาะผักเนาะ ผักสดๆ หวานดีผักสดๆก็ได้ สำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ว่าสิแม่แพ้วสีมาเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกิน
ครับผม
จ้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีคร
ยั
บ บ๊ายบายครับ
เอากินต่อเฮา